สวัสดีจ้า วันนี้บันติสุต้าพามาวิเคราะห์บอลประจำค่ำคืนวันเสาร์จะเหงาได้ไงครับ วันนี้มันจะมาคัดให้เน้นๆนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ คู่แรกครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับบ๊วยเปิดบ้านรับหงแดงลิเวอร์พูลครับ ที่เดอะซิตี้กราวเวลา หกโมงครึ่งตอนเย็นๆนี่เองครับ เรทครับลิเวอร์พูลเนี่ยต้องชนะครับอย่างน้อย สอง ลูกเลยครับเจอกันมาครั้งหนึ่งครับ เป็นลิเวอร์พูลชนะไปครับ ฟอร์มนัดหลังสุดครับของทั้งคู่ครับฟอเรสต์เนี่ยไม่ชนะเลยครับ เสมอ สอง แพ้ สาม ครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ครับฟอเรสต์ครับของสตีฟคูเปอร์ครับเพิ่งจะบุกเจ้าไบรตันมา ศูนย์ศูนย์ ครับจืดๆ เมื่อกลางสัปดาห์ครับ สำหรับความพร้อมของทีมครับก็ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนครับแต่ยังเสียแจ็คโคแบ็คครับโอมาริชาร์ดครับมูซ่านิคาเคเต้ครับสามแข้งเดี้ยงที่ยังพักรักษาตัวอยู่ครับคาดว่าวันนี้ครับ Nottingham Forest ครับจะมาระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยใช้มอร์แกนกิฟส์ไว้ครับเบรนแดนจอห์นสันเจสเซ่ลินการ์ดครับเป็นสามสารตัวหน้าครับแล้วก็มีโอเรลมองกาล่าครับเรโมฟูลเลอร์ไรอันเยสครับผนึกกำลังชุมคุมเชิงตรงกลางทางลิเวอร์พูลครับของเจอร์เกนคล็อปเนี่ยเพิ่งจะเปิดรังเชือดเวสต์แฮมมา หนึ่งศูนย์ ครับสำหรับความพร้อมของทีมวันนี้ครับก็ยังไม่มีหลุยส์ดิอาซครับดิโก้โจต้าครับนาบีเกต้าอาตูแล้วก็โชเอลมาติปก็เป็นตัวเดี้ยงๆทั้งนั้นครับคล็อปมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับโดยใช้ดาวินนูนเยสครับกับโรเบโตฟามิโนเป็นคู่หน้าครับแล้วก็มีโมฮัมเหม็ดซาร่าฟาบิโอคาวาโยอยู่ริมเส้นคอยเติมเกมรุกด้านข้างครับแมตช์นี้ครับทีมเยือนลิเวอร์พูลน่าจะบุกเอาชนะไปได้อยู่แล้วครับว่าพวกเขาในกำลังผลงานดีมีชัยครับจากห้านัดที่ผ่านมาครับก็เก็บชัยไปสี่ครับแพ้ไปหนึ่งครับแม้ว่าสองเกมหลังสุดเนี่ยจะเป็นการเฉือนก็จริงครับแต่ด้วยศักยภาพทีมโดยรวมครับและโอกาสและก็ฟอร์มในแต่ละนัดบอกเลยว่าถ้าเฉียบคมกว่านี้ก็น่าจะเป็นกระบุงครับเพราะว่าเจ้าบ้านฟอเรสต์เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเรื่องลูกเสียครับก็คือน่าจะดากไหม้กันไปเลยครับแล้วก็ฟอร์มเก้าเกมลีกที่ผ่านมาครับก็ยังไม่ชนะใครเลยครับแถมแพ้ไปหกครับเสมอสามส่วนเรื่องความพรุนครับก็เดินโดนถลุงดากยับครับยี่สิบเอ็ดเม็ดเลยฮะก็หากเจอเกมรุกดุดันจัดๆมากๆอย่างทีมของเจอร์เก้นคล็อปก็บอกเลยว่าไม่รอดแน่ๆครับฟอเรสต์ครับอัตราชนะเกมซีซั่นนี้ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำครับแถมแค่ชนะเกมเย่าเดียวครับนอกจากไตโวโวนิยี่แล้วเนี่ยไม่มีใครเขาช่วยยิงได้เลยครับก็ฟอร์มมาเล่นที่บ้านเนี่ยย่ำแย่ครับเกมนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมแข็งครับโอ้โหรอเรือลิ้นพันแล้วอย่างลิเวอร์พูลครับโอ้โหนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็คงแพ้คาบ้านครับแค่รอลุ้นหงกดเม็ดสองเม็ดสามแค่นั้นครับคู่ที่สองครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านรับไบรตันครับสนามเอติฮัดสเตเดียมครับเวลาสามทุ่มเรทวันนี้แมนซิตี้เนี่ยต้องชนะอย่างน้อยสองลูกก่อนเพื่อเจ้าครับเจอมาสิบครั้งครับแมนซีชนะไปเก้าครับแพ้แค่ครั้งเดียวฟอร์มหลังสุดครับแมนซิตี้ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง แต่ถ้าเป็นฟอร์มในบ้านครับ ห้า นัดเนี่ยชนะรวดเลย ส่วนไบรตันครับ ห้า นัดหลังเนี่ยชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ครับแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับเพิ่งจะบุกพ่ายกับลิเวอร์พูลมา ศูนย์หนึ่ง เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมวันนี้ครับก็ยังไม่มีเควินฟิลลิปครับจอห์นสโตนแล้วก็คายวอลเกอร์ครับสามตัวเดี้ยงครับคาดว่าวันนี้ครับเป๊ปครับจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยมีเออร์ลิงฮาลันด์ครับออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าครับแล้วก็อาจจะเป็นริยาดมาเรสครับเควินเดบรอยแล้วก็ฟิลโฟเดนเป็นสามตัวคอยประสานอยู่ด้านหลังครับทางไบรตันครับกุนซือใหม่อย่างโรเบโตเดซาบี้ครับเพิ่งเจ้าจืดฟอเรสศูนย์ศูนย์กับทีมบ๊วยครับก็ความพร้อมวันนี้ครับยังไม่มียาคูโมเดอร์ครับคาโอรุมิโตมะครับสองตัวเดี้ยงครับวันนี้เดซาบี้น่าจะมาระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ใช้แดนนี่เวลเบคครับออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าแล้วก็มีอดัมลันน่าปาสกันโกเราครับเอ่อควงคู่กันอยู่ครับสร้างสรรค์เกมรุกเจ้าถิ่นครับแมนซิตี้เนี่ยน่าจะเปิดรังไล่ยำตามสไตล์เลยก็ทีมกำลังหัวร้อนครับหลังแพ้ลิเวอร์มา ศูนย์หนึ่ง ครับทำให้สองเกมท้ายทุกรายการเนี่ยไม่ชนะใครแล้วก็ยิงไม่ได้เลยด้วยซึ่งมันแปลกมากครับสำหรับเรือใบสีฟ้าฉะนั้นครับวันนี้ครับเจอทีมที่อ่อนกว่าอย่างนี้ครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยน่าจะเน้นเป็นพิเศษเพื่อเรียกขวัญและกำลังใจของลูกทีมกลับมาฮะแน่นอนครับว่าการบู๊ในเอติฮัดสเตเดียมเนี่ยพวกเขาไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยครับชนะห้านัดรวดครับในลีกแล้วก็ซัดไม่เลี้ยงยี่สิบสี่ประตูครับอือหือเอายี่สิบสี่ไปหารห้าก็ก็แทบจะห้าประตูครับเฉลี่ยต่อนัดสวนทางกับทีมเยือนครับไบรตันที่บุกมาในสภาพที่ไม่ชนะยาวสี่แมตช์ในลีกครับและก็โดนถลุงตาข่ายไปหกเมล็ดครับยิ่งเป็นการออกมาเยือนนอกสถานที่ยิ่งทำให้พวกเขาดูแย่กว่าเดิมครับโดยเฉพาะมาเยือนทีมที่โหดระดับแมนซิตี้ครับฉะนั้นเมื่อพิจารณาดูทั้งหมดแล้วครับยังไงเนี่ยก็ต้องอยู่เชียร์แมนซิตี้สถานเดียวครับ สองศูนย์ เป็นจุดเริ่มต้นมาให้ไวแล้วไปให้ถึงครับพึ่งเรือใบสีฟ้าคู่ที่สามครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเอเวอร์ตันครับเปิดบ้านรับคริสตัลพาเลซครับสนามกูดิสันปาร์คครับเวลาสามทุ่มตรงฮะเรทวันนี้ครับเอเวอร์ตันเป็นเสมอครับเจอมาสิบครั้งเอเวอร์ตันชนะห้าเสมอสามแพ้สองครับฟอร์มนัดหลังสุดของเอเวอร์ตันครับชนะสองแพ้สามฟอร์มนัดหลังพาเลซครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งแฟรงค์ลัมพาร์ดครับกุนซือเอเวอร์ตันเนี่ยก็เพิ่งจะไปแพ้นิวคาสเซิลมา ศูนย์หนึ่ง ครับในลีกสำหรับความพร้อมของทีมวันนี้ครับก็ยังไม่มีแอนดรอสทาวเซนเบนกรอดฟรีนาธานแพทเทอร์สันนะครับสามแข้งเดี้ยงก็คาดว่าแลมพาร์ดครับใช้ระบบ สี่ สาม สาม ครับมีแอนโทนีกอร์ดอนโดมินิกคาเวอร์เลวินและก็เดมไรเกรครับเป็นสามตัวหน้าและก็มีใช้อเล็กซิโวบี้ครับกูเอเย่ครับอามาดูโมโอนาโอนาน่าครับอยู่ตรงกลางทางคริสตัลพาเลซครับของพาทริกเวล่าครับก็ เพิ่งจะเปิดรังเอาชนะวูฟมา สองหนึ่ง ครับ ความพร้อมของทีมวันนี้ครับไม่มีแจ็คบัตแลนด์ นาธานเฟอร์กูสัน นาธาเนียลคลาย คริสริชาร์ด เจแมคคาเทอร์ ก็เดี้ยงกันอยู่ครับ ก็เวล่าน่าจะจัดทัพในระบบ สี่สามสาม ครับ โดยใช้ไมเคิลโอลิเซ่ครับ ออซงเน่ดูอาครับ แล้วก็วิลฟริดซาฮา เป็น สาม ตัวจี๊ดด้านหน้าครับ แล้วก็ใช้เจฟฟรีย์ชรุป ชิกดูกูเล่ครับ เอเบเรซี่ เอเซ่ครับ ผนึกกำลังอยู่ตรงกลาง ต้องบอกว่าฟอร์มเจ้าบ้านเอเวอร์ตันช่วงหลังเนี่ยไม่น่าคบหาเลยครับ แพ้ สาม นัดรวดครับ ในลีก และก็โดนยิงอนาถไป ห้า เมตรครับ แถมทำสกอร์ได้เพียงแค่ลูกเดียวครับ จริงอยู่ครับที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นการเผชิญหน้ากับทีมใหญ่ในลีกแทบทั้งนั้นครับ แต่สิ่งที่เสียไปแน่นอนคือความมั่นใจของทีมครับ สวนทางกับทีมเยือนคริสตัลพาเลซที่ผลงานตลอด หก เกมลีกหลังที่ผ่านมาเนี่ยแพ้ครั้งเดียวเองครับกับเชลซี หนึ่งสอง ครับ แม้ stat ในฐานะทีมเยือนของพวกเขาเนี่ยอาจจะดู drop ไปหน่อยครับ แต่ถ้าแบบนี้บุกมาในทรงที่หวังแชร์แต้มออกไปเนี่ยบอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์จบเจ้าก็มีสูงครับ ก็ยังไงก็ดีก็ต้องหากต้องเลือกผู้ชนะเนี่ยก็ยังมองว่าทีมเยือนเนี่ยมีแนวโน้มสูงกว่าครับ กับเกมรุกที่เข้าเป้าเข้าฝักอยู่ ณ เวลานี้ครับฟันธงเลยครับ เชียร์คริสตัลพาเลซครับ ส่งผีเปรตไปเจาะขนมครับ คู่ที่สี่ครับซูเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำวันเสาร์เลยครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เชลซีเปิดบ้านมารับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เวลา ห้าทุ่มครึ่งครับ วันนี้เชลซีเนี่ยเรทมันถ้าเสมอจะเสียครึ่งครับ อันดับติดกันครับ เชลซีสี่แมนยูห้าครับ แต้มก็ห่างกันแต้มเดียวครับ แมนยูเนี่ยไปแพ้มากกว่านัดหนึ่งครับ สถิติเจอกันสองคู่คู่นี้ครับ อืม เป็นสิบ สิบนัดล่าสุดครับ เชลซีเนี่ยชนะแค่หนึ่งครับ เสมอห้าแพ้สี่ฮะ สองปีหลังเนี่ยหืดหืดมากครับ สี่นัดหลังเสมอหมดเลยครับ แมนยูเชลซี ฟอร์มนัดหลังสุดครับ ของเชลซีชนะสี่เสมอหนึ่งครับ แต่ถ้าเป็นในบ้านอย่างเดียวเนี่ยเชลซียังไม่แพ้ใครครับ สิบนัดติดแล้ว ทางแมนยูครับ ฟอร์มนัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งเหมือนกันครับ ไม่แพ้ เชลซีครับ ของเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยเพิ่งจะบุกเจ้าเบรนท์ฟอร์ดมา ศูนย์ศูนย์ ในลีกครับ ก็ความพร้อมของทีมวันนี้ครับ ก็ยังไม่มีเอ็นโกโลกองเต้ครับ เวสลีย์โฟฟาน่าครับ แล้วก็ลิสเจมครับ ตัวเจ็บหน้าเดิม ก็พอตเตอร์น่าจะมาในระบบ สามสี่สองหนึ่ง ครับ โดยใช้โอบาเมยองครับ ยืนหน้าเป้า แล้วก็มีราฮิมสเตอร์ลิงกับเมสันเมาส์ครับ คอยสร้างสรรค์เกมอยู่ ทางแมนยูครับ ของเอริกเทนฮากครับ เพิ่งจะเปิดรังเอาชนะสเปอร์มา สองศูนย์ ในลีกครับ ก็ความพร้อมของทีมวันนี้ครับ ไม่มีอองโตนี่มาร์คซิยาวครับ ดอนนี่ฟานเดอร์เบก อารอนวันบิสซาก้า แฮร์รี่แม็กควายครับ สี่ตัวเดี้ยงหน้าเดิมครับ แล้วก็ยังมีเซอร์ไพรส์ครับ ที่จะไม่ได้มาด้วยอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือคริสเตียโนโรนัลโดลูกพี่ใหญ่นั่นเองครับ ที่โดนโทษวินัยจากการเดินออกสนามก่อนเจ้านายและเพื่อนๆนะที่แล้วครับ ก็คาดว่าเทนฮากวันนี้จะมาระบบ สี่สอง อง สาม หนึ่ง ครับ ใช้มาคัสแรชฟอร์ดครับ ออกสตาร์ทยืนหน้าเป้า แล้วก็คงจะเป็นแอนโทนีครับบรูโน่ ฟาร์นันเดสครับ แล้วก็เจดอนซันโชเป็น สาม ตัวที่สนับสนุนเกมอยู่ น่าจะเป็นอีกเกมครับที่น่าจะตึงมากๆเลยในเกมนี้ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างวางฟอร์มเข้ม และก็ไม่ยอมแพ้แน่นอนครับ แต่ทีมเยือนแมนยูเนี่ยจะดูดีกว่าหน่อยๆแล้วครับ ในเรื่องความมั่นใจครับ หลังเปิดรังเชือดไก่เดือยทองมานัดที่แล้วแบบฟอร์มเทพๆ สองศูนย์ สร้างโอกาสกันเกือบ สามสิบ ครั้ง โอ้โห มันสะเดาซะเหลือเกินครับ นัดที่ผ่านมาทำให้ สาม เกมท้ายทุกรายการเนี่ยไม่พลาดท่าเสียทีครับ ให้กับใครแม้แต่ลูกเดียวเลย ต้องยอมรับเลยครับว่าตอนนี้ราฟาเอล วารานกับลิซันโดมาติเนสครับ ก็เป็นคู่เซนเตอร์ที่เริ่มสอบสารงานกันได้ลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่กาเซมิโร่ครับ เข้ามาเติมเต็มแดนกลางครับ คอยเป็นห้องเครื่องบัญชาเกมได้เนียนขึ้นครับ เกมที่แมนยูไล่บุกครับ กาเซโร่เนี่ย เอ้ย กาเซมิโร่นะครับ ยืนเก็บจังหวะสองให้ทีมได้ตลอดครับ หากทุกตัวเนี่ยสามารถเซฟฟอร์มการเล่นจากแมตช์ล่าสุดมาได้ บอกเลยว่าเจ้าถิ่นเชลซีเนี่ยลำบากแน่นอนครับ เนื่องจากว่าเกมล่าสุดกับการเจ้าจืดเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยพวกเขาใช้โอกาสเปลืองมาก แล้วก็ทำได้ไม่ดีเลยครับ ยังไงแล้วเนี่ยสรุปวันนี้ครับ เอาหนึ่งแต้มออกมาให้ได้ก็น่าจะโอเคแล้วครับสำหรับแมนยูไนเต็ดเผ็ดมากๆครับ สรุปครับเชียร์ปีศาจแดงแรงฤทธิ์พิชิตสิงโตกันครับเพื่อนๆ คู่สุดท้ายครับ คู่ที่ห้า ลาลิกาสเปนครับ เรอัลมาดริดเปิดบ้านรับเซบีย่าเวลาตีสองครับ สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวครับ ก็เรทวันนี้มาดริดเนี่ยต้องชนะ สอง ลูกครับเพื่อกินเต็ม เจอมา สิบ ครั้งครับ มาดริดชนะ เจ็ด ครับ เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ฟอร์มนัดหลังของมาดริดครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ครับ ฟอร์มนัดหลังของเซบีย่าชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ครับ ก็ทางมาดริดยังไม่สามารถใช้ติโบกูตัวได้ครับ โกมือหนึ่งของทีม ส่งผลให้อังเดรลูนินครับ ก็เฝ้าเสาแทนต่อเนื่องไปเลย ขณะที่แบ็คขวาครับ ดานี่เซบายอสครับ ก็ยังกลับมาช่วยทีมไม่ได้ครับ ขณะที่คู่ประกันหลังครับ ยังเป็นเอแดมิลิเตาครับ คู่กับอันโตนิโอลูดิเกอร์ครับ พร้อมกับขยับดาบิดอาราบ้าครับ มาเล่นแบ็คซ้ายตามถนัดครับ ส่วนแนวรุกเนี่ยแน่นอนว่าดาวยิงเจ้าของบาลงดอร์ล่าสุดครับ คาริมเบนเซม่าครับ จะลงเป็นทีเด็ดครับ ก็ทางฝั่งทีมเยือนครับ เซบีย่าไม่แพ้ใคร สี่ นัดติดทุกรายการครับ แล้วก็แพ้ครั้งเดียวตลอด หก นัดที่ผ่านมาในลีก พร้อมๆวันนี้ครับ ยังไม่ใช้ยังใช้งานคาริมเลกิก เฮซุสโคโรนา เฟร์นันโด รวมถึงกิเก้ซาลาสไม่ได้ครับ ก็วันนี้ครับ การจัดทัพน่าจะมายึดระบบเดิมครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง แล้วก็ใช้ราฟาเมียครับ ปักหลักยืนหน้าเป้า แล้วก็ปล่อยปาโบโกเมสกับโอลิเป ตอเรสทำเกมรุกอยู่ข้างหลังครับเรอัลมาดริดครับผลงานสม่ำเสมอครับสมกับแชมป์เก่าครับ เก็บชัยไป สิบสาม จาก สิบห้า นัดแรกทุกรายการครับก็อีกทั้งเกมล่าสุดเนี่ยในเบนาบิวครับเพิ่งไล่ตอนบาร์ซ่าไป สามหนึ่ง ครับโมเมนตัมกลับมาเฝ้าบ้านจึงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับในรังของราชันชุดขาวครับก็เป็นเหมือนสุสานของทีมเยือนครับขณะที่ทางเซบีย่าครับช่วงหลังอาจจะแพ้ยากก็จริงครับแต่ก็มีปัญหากับการเอาชนะเหลือเกินครับก็ชนะแค่เพียงสองแมตช์ครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลถึงแม้ว่าสามเกมเยือนหลังเนี่ยสามารถฟาดชัยไปสองนัดแต่ว่าก็ไปบุกหวดพวกบ๊วยๆมาครับดังนั้นครับวันนี้มาเยือนเบนาบิวครับสังเวียนที่เป็นของแสลงมากๆกับเขาครับกับสถิติแพ้ถึงสี่จากห้านัดที่ผ่านมาครับแบบนี้จะไปสวนเรอัลมาดริดทีมผลิตนักเตะบัลลงดอร์ยังไงไหวล่ะครับน้อนๆก็ขอฟันธงครับเชียร์ราชันชุดขาวครับสาวๆต้องเหลียวแน่นอนครับน้อนๆก็ชอบก็กดไลค์ให้กันด้วยนะครับเพื่อนๆหรือใครชอบใจก็เชียร์ตามไม่เชียร์ก็สวนได้ครับยังไงครับสำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ครับกดปุ่มแจ้งเตือนกันด้วยครับเวลาลงคลิปจะได้สละเวลากันสักสิบนาทีครับมาเลือกทีมเชียร์กันให้ทันก่อนบอลจะคิกออฟครับจะได้ไม่พลาดก็สำหรับวันนี้ครับขอให้เพื่อนๆเฮงๆปังๆรวยๆครับวันที่สุต้าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ